ครับพอตกเย็นมานะฮะเราก็กลับมาที่โรงแรมนะครับ แล้วก็นะครับมาเล่นน้ำกันนะที่สระน้ำหน้าโรงแรมนะครับ ก็จัดไปนะไปเล่นน้ำกันโอเคครับมาเล่นน้ำกันนะ ค่อยๆลงค่อยๆลง อู้น้ำเย็นวะ เดี๋ยวถ้าเกิดจมเดี๋ยวช่วย
ถ้าเกิดจมนะ เธออย่าเพิ่งดิ
เธอก็ค่อยๆลง
เธอขยับไปอีก
เธออย่าโดดลงนะค่อยๆลง
ไม่โดด
นั่นแหละ จะรอจับ ได้ไหม
ลงมือกัน
เออ ถ่ายไม่เห็นทางนี้เลย ได้ไหม ได้ไหม ได้อยู่
โอ้โห
เขายืดเลยดิ เขายืด
แล้วถ้าลองไม่ยืดล่ะ
หนาวอ่ะ
คือน้ำออกเค็มๆอาการเป็นไงบ้างบอกหมอสิเฮ้ยบอกหมอสิว่าอาการเป็นยังไง ขอโดดทีนึงครับให้มัน นะ
เธอไม่หนาวเลย
เพิ่นจิมาพักเขา
ไม่ได้แดกผมหรอก
What the hell? It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้พี่อ้อมาแล้วพี่อ้อมาแล้วยอมเด็กไม่ได้นะครับเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อย่าเลยเห็นไหมเด็กโดดให้ดูแล้วครับยอมไม่ได้นะครับเนี่ย What? โอ้ยอมได้ไหมครับเนี่ย
But why? Why would you do that?
เร็วๆว่ายน้ำก่อนดิ หนูขอกระโดด หนูขอกระโดดก่อนนะคะสาธุ เอาละ ได้ไหมได้ไหมโอ้
What the hell?
โอเคครับอย่างเช่นเคยนะฮะตื่นเช้ามาเราก็มากินข้าวเช้าที่ หน้าโรงแรมนะครับผมอยู่ริมสระนะ
เราจะทำตามสัญญา
นี่ครับวันนี้ได้ซื้อสตรอเบอรี่ที่เชียงใหม่มากินด้วยนะฮะสตรอเบอรี่ โอเคผมก็จะทำการหยิบขึ้นมาลูกหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็ลองสวบให้ดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะเขาเขียนว่าพันหวานนะฮะดูซิว่าหวานจริงไหม เฮ้ย บอกหมอซิว่าอาการเป็นยังไง หวานมากก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วยนะฮะ ขอบคุณที่แบบอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปนี้สำหรับคลิปหน้าสวัสดีครับ